เอ้ย เอ้ยมันมาอยู่ในอะไรวะเนี่ย ออกไปเออโอเคสวย อ่ะ ก็เริ่มคลิปอาจจะเปิดไม่ค่อยสวยแต่ เราขอเปิดช่องเปิดช่องของเราเลยแล้วกันสวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเทพเจ้าวิทยานะครับผมในเกม Minecraft นะครับผม Minecraft ปลอม วงเล็บเปิดปลอมวงเล็บปิด โอเคนะครับผม แล้วผมก็ลง shader ให้มันเป็นแบบโคตรสมจริงเหมือน Minecraft จริงๆทำให้มันรู้สึกเหมือน Minecraft จริงแต่จริงๆมันคือ Minecraft ปลอม ซึ่งผมก็เริ่มงงแล้วว่าสรุปมันคืออะไรกันแน่ <coughs> และนี่นะครับผมวันนี้เราจะพามาทัวร์กรุงศรีอยุธยาที่ผมสร้างเองแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม ก็ทั้งหมดนี้ผมก็สร้างเองนะครับผม ก็ เอ่อถือว่าภูมิภูมิใจมาก แล้วก็ <laughs> โคตร เอาจริงนะตอนที่สร้างผมก็สร้างเล่นๆเพราะว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกแบบ กูจะต้องสร้างอะไรสักอย่าง แล้วก็มาทัวร์กันเลยเย่ ก็ถ้าเสร็จถ้าเสร็จจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผม จะมาแจ้งข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ อุ๊ย โคตรตุกเลย ก่อนนะครับผมเราจะขี่ม้าทัวร์เหมือนในสมัยอยุธยากันนะครับผม เพราะว่ารอบนี้เรามาทัวร์อยุธยาเราก็ต้องขี่ม้าทัวร์เหมือนอยุธยา ซึ่งทุกอย่างซึ่งทุกอย่างในคลิปนี้เราจะทำเป็นอยุธยามั้งนะ ได้ตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ย อันนี้ไง โอ้ ผมจะตั้งชื่อม้าตัวนี้ว่าโบ ไม่ไอโบ เออ ใส่ไงวะ ใครก็ได้บอกที่ใส่ไงวะ เออ กรุงศรีอยุธยากู เอ้ยจะตกน้ำไอหมาโบ ไอโบ แกใส่อานยังไงบอกพ่อ เอ้ย ใส่อานไงวะ อืม เดี๋ยว ใส่อะไร โอ้อะไรอ่ะ What the hell me What the fuck ใส่ไงวะ เฮ้ยกูก็ฆ่ามึงทิ้งนะ มันใส่งานไอ้มันใส่อานยังไงอะ ช่างเถอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนั้นไม่ได้เราก็เดิน ซึ่งมันก็อาจจะใช้เวลาซึ่งมันก็อาจจะกินเวลาคิดนานมากๆนี่เพราะฉะนั้นเราจะบินแทน นี่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้อะไรนะ นานะครับแล้วก็กำแพงเมืองจะเห็นว่าผมตกแต่ง อีตรงนี้ด้วยทองนะครับผม นี่นะครับแต่ผมไม่ได้เพิ่มปืนใหญ่นะเพราะว่า อันนี้มันช่วงสงบสุขแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ยังทำไม่เสร็จด้วย แล้วก็แอบอะไรวะเนี่ยมันมาโคตรบังเลย นี่ ผมยอมรับนะครับว่ามันเป็นผลงานที่ผมค่อนข้างภูมิใจสุดๆเลย นี่นะครับ นี่ก็จึ๊บ บางอย่างมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสมส่วนนะแต่ กูก็เพิ่งเคยทำอะ แล้วแอบมาเลยอีกวะเนี่ยโอ้ยเครียด นี่แล้วก็ไก่แล้วก็ตืบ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 เดินไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็มาถึงตรงนี้ นี่วนรอบแล้ว เย่ แล้วก็เราจะเข้าไปทางประตูเมือง เลยนะครับผม อันนี้เป็นประตูทางน้ำ ก็อาจจะไม่ได้เหมือนอะไรมากนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นวัด ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาก็คือ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นเมนน้อย แล้วก็เอ่อ เจดีย์ชเวดากอง ไม่ใช่ละ แล้วก็ บ้านของชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็จะมี คอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คอกเป็นสัตว์ ซึ่งมีบ้านอยู่แค่สามหลัง เพราะว่าไม่มีอะไรหรอกกูขี้เกียจ ซึ่งข้างในบ้านก็ไม่มีอะไร แล้วก็ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็น สิ่งนี้ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน แต่ผมว่ามันเท่ดี แล้วก็ประตูซุ้มประตูนะครับ ตรงนี้ผมกะว่าผมจะทำเป็นไอ้นี่นะ แบบเป็นค่ายทหารอะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพระราชวังหลวง นะครับผม ไม่งั้นตรงนี้ก็ อาจจะเป็นท่าค่ายทหาร คอกวัวคอกสัตว์ แล้วก็พระราชวังหลวงอยู่ตรงกลาง แบบนี้ มันไม่น่าได้นะ เพราะว่าถ้าแบบ คือพระราชวังมันควรอยู่ตรงกลางอะช่างช่างเถอะ เพราะว่า สาเหตุที่ผมบอกว่าไม่ได้เนี่ย เพราะว่าแบบอ่าอย่างตอนที่แบบอย่างถ้าแบบไอ้พวกพม่ามันมากราดยิงกราดยิง เอ เค สี่เจ็ด เอ้ยไม่ใช่ ปืนสิ่งละหน้าปืนไฟใส่พระราชวังหลวงเนี่ย ใส่แบบ ในอยุธยาเนี่ย คือน่าคือมันคือมันน่าจะแตกพ่ายได้ไวอะเพราะว่า ไม่มีที่ให้กษัตริย์อยู่เนาะ ก็น่าจะใช่ คือมันต้องอยู่ตรงกลางตรงประมาณตรงเนี้ย ก็แค่นี้แหละครับผมทัวร์อยุธยา เดี๋ยวถ้าผมทำเดี๋ยวถ้าผมทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมา เอ้ย นี่ แล้วก็ถ้าผมทำเสร็จแล้ว ผมจะมารีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็คลิปนี้จบแค่นี้แหละครับ ถึงจะแค่เจ็ดนาทีก็เถอะ โอเค ยังไงก็ช่าง บาย